อ้ายเจ้า พอดีมีคนถามมาว่า ประตูอ่ะเปิ้นเปลี่ยนบานประตู แต่ว่าเปิ้นอยากได้ลูกบิดอันเก่าอะค่ะ แล้วก็เราจะเฮ็ดใดเจ้า แล้วเราเอาลูกบิดอันเก่าไปใส่บานประตูใหม่ได้ก่อเจ้า
อ๋อ ครับก็ถ้าในกรณีแบบนี้นะครับ คือถ้าลูกบิด ของเรายังใช้ได้ยังดีอยู่นะครับแต่ไม่อยากเสียเงินไปซื้อใหม่ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับแล้ว คุณผู้ชมก็สามารถเปลี่ยนเองได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในวิธีการเอาลูกบิดออกแล้วก็ไปเปลี่ยนที่บานประตูตัวใหม่กันนะครับ คือถ้าเราสังเกตนะครับจะมี ช่องเล็กๆนะครับที่สามารถเอาเหล็ก ดันเข้าไปได้นะครับ เพราะว่าปุ่มตรงนี้นะครับเป็นปุ่มล็อกลูกบิดไว้นะครับ จากนั้นเราก็หา ตะปูนะครับดันเข้าไปสุดๆนะครับพอเราดันไว้อย่างนี้นะครับจากนั้นเราก็ ดึงออกนะครับ
Wow.
ออกมาแล้วใช่ไหมครับจากนั้นนะครับเราก็ต้องเอาฝาควบตัวนี้ออกนะครับ เราก็หาเหล็กแบนๆนะครับงัดออก พอเรางัดออกเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็คือจะมีสกรูอยู่สองตัวนะครับเราต้องไขสกรูออกก่อนนะครับ ที่ผมต้องใช้ไขควงนะครับก็เพื่อให้คุณผู้ชมเห็นว่าถ้าในกรณีที่เราไม่มีสว่าน ไร้สายนะครับแต่ถ้ามีสว่านไร้สายมันก็จะประหยัดเวลาแล้วก็ง่ายอีกนิดหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้เราก็เอาลูกบิดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะไปใส่ที่ บานตัวใหม่กันนะครับ สำหรับบานตัวใหม่นะครับก็มีช่องไว้เรียบร้อยทีนี้เราก็ต้องเอาที่เป็นตัวล็อกตัวนี้ใส่เข้าไปก่อนนะครับ อตอนที่เราใส่เข้าไปนะครับคือต้อง จับให้ถูกทางนะครับเพราะว่า ตัวนี้เวลาเราดันเข้าไปนะครับตัวนี้มันก็จะ ยุบ เข้าไปอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ตามช่องเลยนะครับ พอเราใส่เสร็จนะครับแล้วก็ใช้สกรูนะครับยึดกับบานตัวใหม่ไว้นะครับ พอเราใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็เอาลูกบิดตัว เดิมนะครับ ใส่ตามรูปทรงที่ มี ช่องตัวนี้นะครับก็คือก็เพื่อจะ ล็อกไว้กับ ตัว ดันเข้าดันออกตัวนี้นะครับ สังเกตนะครับ ลูกบิดกับตัวล็อกก็จะยึดกันไว้นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเรา บิดอย่างนี้นะครับ มันก็จะดันเข้ามา ถ้าเราปล่อยก็จะออกไปเหมือนเดิมนะครับ จากนั้น เราก็ใช้ฝาครอบนะครับมายึดกับบานไว้ จากนั้นเราก็เอาฝาครอบ ปิดฝาสกรูตรงนี้นะครับ มาขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะต้อง ใส่ หัวจับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนก็ ง่ายๆเลยนะครับ คือลูกบิดทุกชนิดนะครับก็แทบจะเหมือนกันหมดเลยนะครับฉะนั้นถ้าเรารู้วิธีในการเปลี่ยน เราก็จะเซฟในค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องไปจ้างช่างมา ลงได้ นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองปิดประตูแล้วก็ล็อกนะครับ เรียบร้อยครับ เปิดเดี๋ยวผมจะอยู่ด้านในนะครับแล้วก็ ผมจะล็อกไว้แล้วให้กล้องเป็นคนอยู่ด้านนอกเปิด ดูนะครับ ว่าลูกบิดของเรายังใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ
อืมเปิดก็ได้แล้วเจ้า เปิดมาได้เจ้า โอเค ใช้ได้เจ้า
เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เพราะว่าจะมีสาระงานช่างใหม่ๆนะครับที่จะมาเสิร์ฟให้กับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ แม้แต่ลูกบิดเก่าๆอย่างนี้นะครับ คือค่อนข้างที่จะแบบเก่ามากเลยนะครับ แต่ก็ยังสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าลูกบิดยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ